กระแสของเกาหลีได้หลั่งไหลเข้าสู่หลายๆประเทศ รวมถึงประเทศจีนอีกด้วย ตราบใดที่เป็นแบรนด์สไตล์เกาหลีไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า หรือทรงผมก็จะดูทันสมัยขึ้นมาทันที และขายได้ดีกว่า หรือแม้แต่อาหารเกาหลีก็ได้รับความนิยมอย่างมากค่ะ งานภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ก็เช่นเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีผลงานมากมายที่ร่วมผลิตโดยนักแสดง หรือทีมงานชาวจีนและชาวเกาหลี เช่นละครเรื่อง Princess Todd ที่ได้รับความนิยมในทันทีที่ออกอากาศ แต่ก็มีละครร่วมบางเรื่องที่ยังไม่ได้ออกอากาศ เช่น Unexpected Love สำหรับการแสดงของละครเรื่องนี้มีงานแถลงข่าว ในกรุงปักกิ่งเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม ปี สองพันสิบห้า ได้เริ่มถ่ายทำที่กรุงโซลเมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม ปี สองพันสิบหก และเสร็จสิ้นอย่างเป็นทางการในวันที่ ห้า พฤษภาคมของปีเดียวกัน แต่ละครเรื่องนี้ต้องบอกว่าโชคไม่ดีมากจริงๆค่ะ ในเดือนกรกฎาคม ปี สองพันสิบหก เนื่องจากการปรับใช้ระบบ ที เอช เอ เอ ดี หรือระบบขีปนาวุธร่วมกับสหรัฐอเมริกา ในประเทศกิมจิ ซึ่งรัฐบาลจีนไม่เห็นด้วยในเวลานั้น จึงได้มีการพูดคุยกันอย่างดุเดือด ต่อมาวัฒนธรรมนักร้อง นักแสดงและนักเต้นของเกาหลี ซึ่งเป็นที่นิยมอย่างมากในหมู่เยาวชนจีน เนื่องจากมีการพัฒนาทางอินเทอร์เน็ต และการส่งออกเนื้อหาทางด้านวัฒนธรรมของเกาหลี ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย หลังจากข้อพิพาท ที เอช เอ เอ ดี ที่เกิดขึ้น ได้มีคำสั่งข้อจำกัดเกาหลีถูกนำมาใช้บนฮันยูในประเทศจีน ฮันยูก็คือการเผยแพร่กระแสคลื่นความนิยม วัฒนธรรมเกาหลีไปทั่วโลก เป็นคำศัพท์ที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ เพื่อใช้สื่อถึงความคลั่งไคล้ในวัฒนธรรมเกาหลี ที่เพิ่มมากขึ้น ตั้งแต่ช่วงปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ อันที่จริงคำศัพท์คำนี้ถูกตั้งขึ้นเมื่อกลางปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า โดยนักข่าวชาวปักกิ่ง ที่ประหลาดใจกับความกระหายของชาวจีน ที่มีต่อการส่งออกทางวัฒนธรรมของเกาหลี เมื่องานวัฒนธรรมฮันยูถูกยกเลิก นักแสดงชาวเกาหลีต้องลาออกจากงานในประเทศจีน และนักแสดงชาวจีนต้องลาออกจากงานในประเทศเกาหลี และการส่งออกผลงานด้านสื่อบันเทิงของเกาหลีไปยังประเทศจีน ได้อย่างจำกัด ต่อมาสถานีวิทยุและโทรทัศน์ของจีนจึงได้ริเริ่มดำเนินการ แบนประเทศกิมจิ ซึ่งไม่เพียงแต่จำกัดศิลปินของประเทศกิมจิในการทำรายได้ ในประเทศจีนเท่านั้น แต่ยังได้จำกัดตั๋วในการท่องเที่ยวในประเทศกิมจิอีกด้วย แม้ว่า Unexpected Love จะเสร็จสิ้นการถ่ายทำในเดือนพฤษภาคม ปี สองพันสิบหก แต่ก็ยังไม่ได้ออกอากาศ ละครเรื่องนี้ไม่เพียงแต่นำแสดงโดยศิลปินของฮันยู แต่ยังรวมถึงผู้กำกับ และผู้เขียนบทของฮันยูอีกด้วย ผลงานของผู้กำกับคนนี้มีไม่มากนัก มีเพียงสามผลงานเท่านั้น และชื่อเสียงก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่มาก แต่สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดก็คือ ละครเรื่องนี้มีผู้เขียนบทมากถึงสามคน นั่นก็คือเฉาชงซุน ผู้ชนะรางวัลเบกซาง และซิงหลง แต่ผู้ชมส่วนใหญ่คุ้นเคยกับซูหยวนมากกว่า นักเขียนคนที่สองก็คือออโรรา ซึ่งมีชื่อจริงว่าหลี่หมิง เป็นหนุ่มจากมณฑลซานตงที่สำเร็จการศึกษาจากนอร์ทเทล ผู้เขียนบทคนที่สามก็คือ หลินเหวยรัน มีผลงานค่อนข้างน้อย แต่การมีส่วนร่วมของเขาใน The Age of Our Life ยังคงดีมาก ผู้กำกับและผู้เขียนบทต่างก็ผสมผสานกันระหว่างสองประเทศ เช่นเดียวกับนักแสดง แม้ว่านักแสดงนำชายจางอี้ชิง จะเดบิวต์ในกลุ่มบอยแบนด์ เอ็กโซ แต่เขาก็เป็นคนพื้นเมืองของฉางชา หลังจากนั้นเขาก็กลับมาที่ประเทศจีน เพื่อพัฒนาบ้านเกิดของเขาเอง ในละครเรื่องนี้เขารับบทเป็นนักร้อง และตัวตนในละครของเขาก็เข้ากันได้ดีมาก กับอาชีพของเขาในความเป็นจริง ในขณะที่ถ่ายทำละครเรื่องนี้ กลุ่ม เอ็กโซ ได้รับความนิยมอย่างมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม และความนิยมก็สูงมากอีกด้วย ดังนั้นจางอี้ชิงในฐานะนักแสดงนำชาย ในละครเรื่องนี้จึงเป็นที่ยอมรับอย่างมาก ในเวลานั้นยังมีวงเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดัง จากเกาหลีวง เอฟ เอ็กซ์ ซึ่งเป็นที่นิยมอย่างมากเช่นเดียวกัน และซ่งเฉียนก็มาจากเกิร์ลกรุ๊ปกลุ่มนี้ ละครเรื่องนี้เป็นละครวัยรุ่นจีนแนวรักโรแมนติก คอมเมดี้ที่จางอี้ชิงรับบทเป็นพระเอก ประกบคู่กับคริสตัลวง เอฟ เอ็กซ์ ไอดอลหญิงเกาหลีจากค่าย เอส เอ็ม Entertainment ส่วนหวังอี้ป๋อรับบทบาทเป็นพระรอง ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของพระเอก แต่เนื่องจากโครงเรื่องนี้ได้บอกเล่าเรื่องราวของความรัก ที่แปลกใหม่ระหว่างนักร้องชาวจีน และนักเต้นในเกาหลี และเนื่องจากความแตกต่างในภูมิหลังทางวัฒนธรรม ของประเทศต่างๆ ดังนั้นทีมงานจึงเลือกวงดนตรียอดนิยมสองวงในขณะนั้น นั่นก็คือจางอี้ชิงสมาชิกชายชาวจีน ในวง เอ็กโซ และคริสตัลสมาชิกของฮันยู คันทรีวง เอฟ เอ็กซ์ ทั้งสองเป็นนักแสดงนำชายและนักแสดงนำหญิง ที่สอดคล้องกันมากกับอารมณ์ความรู้สึกของยุคสมัย และเป็นตัวแทนของทั้งสองประเทศในการแสดงสำหรับเยาวชนเอเชีย ในหัวข้อการนำเสนอคุณค่าของคนรุ่นใหม่ นอกจากนี้จางอี้ชิงและคริสตัลต่างก็เกิดในยุคปี เก้าสิบ ซึ่งสอดคล้องกับความหมายของคนรุ่นหลัง ยุคปี เก้าสิบ อย่างมากค่ะ เพื่อค้นหาตัวเอง ก่อร่างสร้างตัวและยึดมั่นในตัวเอง ในแง่ของทักษะการแสดง จางอี้ชิงและคริสตัลมีความคล้ายคลึงกันมาก พวกเขาไม่ได้อยู่ในอันดับต้นๆของวงการละครในเวลานั้น เพราะพวกเขาโด่งดังมากในฐานะนักร้อง แต่เราสามารถเห็นความคืบหน้าในการแสดงของพวกเขา ได้ตลอดเวลา เป็นเพราะผู้กำกับ นักเขียนบท และนักแสดงส่วนใหญ่ล้วนมาจากประเทศกิมจิ ดังนั้นหนังเรื่องนี้จึงยังไม่ได้ออกอากาศ ตั้งแต่ถ่ายทำเสร็จในปี สองพันสิบหก เวลาสำหรับการออกอากาศทางโต๊ะป่าน ก็คือปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งก็หมายความว่าละครเรื่องนี้จะสามารถออกอากาศได้ใน สาม ปีข้างหน้า สำหรับผู้ชมแล้วการรอคอยสำหรับเรื่องนี้ ถือว่านานมากเช่นเดียวกันค่ะ และอาจเป็นซีรีส์ที่อยู่ในความทรงจำตลอดชีวิตของพวกเขา เมื่อเทียบกับความนิยมสูงของจางอี้ชิง และเจิ้งซิวจิง หรือคริสตัลในขณะนั้น ต้องบอกว่าพวกเขาร้อนแรงอย่างมากค่ะ ปัจจุบันหวังอี้ป๋อมาแรงมากและอยู่ในอันดับต้นๆของวงการบันเทิงจีน เขาได้รับความนิยมอย่างมากในปี สองพันสิบเก้า ในละครชุดเครื่องแต่งกายโบราณมิตรภาพลูกผู้ชาย เชิญชิงลิง แต่ Unexpected Love เสร็จสมบูรณ์ในปี สองพันสิบหก ดังนั้นหวังอี้ป๋อในเวลานั้นเขามีอายุเพียง สิบเก้า ปี ซึ่งก็ถือได้ว่าเขายังเด็กมากเมื่อเทียบกับจางอี้ชิงที่มีอายุ ยี่สิบห้า ปี ดังนั้นจางอี้ชิงจึงรับบทเป็นนักแสดงนำชาย และหวังอี้ป๋อรับบทเป็นพระรอง แต่เมื่อดูจากตอนนี้แล้ว ในด้านความนิยมของหวังอี้ป๋อนั้นสูงที่สุด ดังนั้นจากการพูดคุยของชาวเน็ตแล้ว หลายคนก็ยังมีความหวังและตั้งตารอภาพยนตร์เรื่องนี้เช่นเดียวกันค่ะ แม้ว่าไม่นานหลังจากนั้นการแบนจะถูกยกเลิก และความสัมพันธ์ก็ดีขึ้น แต่เมื่อมองดูความไม่มั่นคงในสถานการณ์ปัจจุบัน ของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ก็ยังไม่ดีเท่าเมื่อก่อน และไม่น่าจะเป็นไปได้ที่ละครเรื่องนี้จะออกอากาศได้ หลี่ซินซึ่งเล่นเป็นนักแสดงรองหญิง และประกบคู่กับหวังอี้ป๋อในขณะนั้น หลี่ซินไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่ากับหวังอี้ป๋อ ต่อมาหลี่ซินเปิดตัวได้เร็วมาก เธอได้รับการตอบรับจากผู้ชมจำนวนมาก เมื่อเธอรับบทเป็นสูปอไฉ เธอยังได้รับบทบาทเป็นนางเอกมากมายหลายเรื่อง ต่อมาหลี่ซินมีละครหลายเรื่อง และยังได้ร่วมมือกับเสื้อจ้านักแสดงระดับแนวหน้าหลายครั้ง และพวกเขาเกือบจะเป็นคู่จิ้นกันอย่างเป็นทางการ ในหัวใจของผู้ชม อันที่จริงหวังอี้ป๋อยังมีผลงานก่อนหน้านี้ ที่ถูกระงับและยังไม่ได้ออกอากาศจนถึงตอนนี้ เช่น Private Susan College หรือโรงเรียนเวทมนต์ซูซาน ละครเรื่องนี้ถ่ายทำในปี สองพันสิบเจ็ด นำแสดงโดยเฉินอี้ฉี หวังอี้ป๋อ และหวังอี้หลุน ด้วยการบอกเล่าเรื่องราวความประทับใจกับเรื่องราวของมิตรภาพ และความรักระหว่างเพื่อนที่คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ในการแก้ไขปัญหาที่พวกเขาต้องเผชิญ ก็ได้นำพาไปสู่การบอกลาความไร้เดียงสา และการได้ตระหนักถึงความหมายที่แท้จริง ของการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ ในเรื่องนี้หวังอี้ป๋อรับบทเป็นเถียงจิน เด็กกำพร้าที่อาศัยอยู่ในเมืองซูซาน เขาถูกเลี้ยงโดยหลานทิงอี้ ประธานของวิทยาลัยเอกชนชั้นเยี่ยม และจงซุนผู้อาวุโสของสถาบัน นอกจากนี้หลานเทียงอี้ยังเป็นที่รักของอาจารย์และเพื่อนร่วมชั้นอีกด้วย อย่างไรก็ตามถ้าละครเรื่องแรกได้ออกอากาศในปี สองพันยี่สิบห้า จริงๆ ทุกคนก็จะได้เห็นหวังอี้ป๋อที่เติบโตเป็นหนุ่ม ประกบคู่กับหลี่ซินที่เมื่อก่อนยังไม่โด่งดัง อันที่จริงหวังอี้ป๋อยังมีละครและภาพยนตร์อีกสามเรื่อง ที่รอการออกอากาศ เช่น Being a Hero นิรนาม และ The Chinese Test Pilot และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ